สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผม วันนี้เราก็ มาอยู่ที่อ่างบันไดม้าครับผมมาชมบรรยากาศช่วงที่หลังฝนตกสามวันครับผมว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมก็ก่อนอื่นก็ผมขอขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามารับชมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับก็ สงกรานต์ปีนี้ครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยครับผมถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับผม โอเคครับผมเนาะวันนี้เราก็มาถึงจุดที่ เรามาเป็นที่เรียบร้อยครับจุดนี้ครับผมก็มาหลายครั้งแล้วครับท่านผู้ชม ก็มามาอีกเนาะว่า เมื่อวานก่อนก็ฝนตกแรงมากครับผมก็จะมาดู ระดับน้ำครับผมว่าน้ำมันขึ้นหรือไม่ขึ้นครับท่านผู้ชมไปติดตามกันเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้นี่ก็เรียกว่าอ่างบันไดมาครับผมผมก็เคยมาหลายครั้ง ก็น้ำก็ ถามมาขึ้นไหมครับผมก็ มันก็ไม่ค่อย ขึ้นเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าถามว่าฝนตกแรงไหมก็ตกแรงแต่ มันก็ไม่ได้ตกระยะยาวเนาะ ก็ฝั่งนู้นครับเขาก็ สร้างบ้าน อยู่ข้าง อ่างครับผมสวยงามนะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็วัดคลองตะลองครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเดินชมบรรยากาศเนาะธรรมชาติครับผม สบายครับเย็นสบายครับ นี่ก็เฟื่องฟ้าครับผมสวยงามเลยเป็นธรรมชาติเลยครับผม สวยงามเงียบสงบครับไปเดี๋ยวเราจะเดิน ไปดูข้างในครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินครับผม โดยทางเดินคนหาอยู่หากิน เดี๋ยวเราก็จะเดิน เข้าไปข้างในครับ ก็มาผ่อนคลายด้วยครับบรรยากาศ นะครับรับชมต่อครับ ต้นไม้ก็ ถูกฝนตกมาก็เขียว สวยงามเลยครับท่านผู้ชม เป็นธรรมชาติมากเลยครับ ก็ได้ยินเสียงนกร้องด้วย มีนกหลายสายพันธุ์ครับ ต้นไม้เขียวสวยเลยครับผม เจอฝนไปสามวันเนี่ย ดินชุ่มฉ่ำเลยครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเท่านั้นเลยครับ บรรยากาศดีมากเลย เหมาะสำหรับสร้างนุ่งสร้างบ้านครับ เสียงนกกาเบ้า ต้นนี้ครับต้นต้นอะไรครับผมในคอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับต้นใหญ่ริบเลยครับเนี่ย ท่านผู้ชม ต้นไม้นี่ใหญ่มากนะครับผม ว่าอยู่มาหลายปีแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ครับผม ครับมีต้นมะขามเทศด้วยครับ หากินยากครับเดี๋ยวนี้ครับต้นมะขามเทศท่านผู้ชม ครับ เป็นธรรมชาติมากน่าอยู่เลย มาผ่อนคลายครับ ตื่นขึ้นมาได้ ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรครับ ตอนนี้เรากำลังเดิน อ้อมอ่างครับท่านผู้ชม นะครับ เดินไปที่ไหนครับก็เจอเครือบันไดลิงครับท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับปูนเครือมันก็ขึ้นไปที่ยอดไม้ท่านผู้ชม หาดูยากครับเดี๋ยวนี้ครับ แต่ก่อนโอ้ในป่าเต็มครับผม แต่ตอนนี้มันจะไม่ค่อยมีครับ เป็นเครือยาวไปถึงนู่นครับผม สามารถ ไต่ตามเครือตามอะไรได้ครับเหนียวครับ เครือบันไดลิงเหนียวมากเลย ครับ นี่เรามามาชมเนาะธรรมชาติดีกว่า ดูยุงครับยุงเตี้ยมเลยท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ยุงป่าครับ เออฝนตกมายุงก็เยอะ ต้องใส่เสื้อแขนแขนยาวมา โอ้บรรยากาศดีมากครับ ต้นสนก็งามงาม เจอฝนเข้าไปสวยเลยครับ โอ้บรรยากาศ สุดยอดเลยครับผม ก็หาซื้อไม่ได้ครับแบบนี้ครับเงียบสงบดี นกเต็มนะครับ ก็มีรอยรถ มาเลย เสียงนกกระจอกครับ ก็เวลาหกโมงห้าสิบสี่ครับผม พอดีครับผมก็ขี่ลองมาแวะดูครับก็เป็นทางผ่านครับท่านผู้ชม ครับเลยมาถ่าย เอาแวะมาถ่ายท่านผู้ชมให้รับชมครับ เสียงนกกวัก นกกินปลาครับ เป็นธรรมชาติมากเลยผมเสียงนกเสียงนกครับ ไปที่ไหนก็น้ำแห้งหมดเนาะ แรงจัดเลย น้ำไม่เต็มบ่อเลย ยิ่งอยู่บ้านเนี่ยก็โอ้น้ำแห้งหมดแล้ว จนจะไม่มีใช้หรอ โอ้โหต้นไม้นี่ครับผม ผมมาอยู่มาหลายปีครับเนี่ย ต้นสูงนิดเลยนะ ครับ นกสารก๊อก ท่านผู้ชม มาไปละ เข้ามาจุดนี้ครับผมรู้สึกว่า เย็นสบายดีครับท่านผู้ชม อะไรผมขอนั่งพักก่อนเนาะ หักไหมเนี่ย โอ้เปื้อนหมดแล้ว กล้องเห็นหน่อยนะ โอ้ย ตอนนี้ครับผมเราก็มานั่งพักก่อน ว่าเราเดินมาตั้งไกลแล้วครับผม ครับเย็นสบายเลยครับผมบรรยากาศ เงียบสงบดีครับ ไป อ่ะท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมครับผมตอนนี้เราก็จะได้เดินกลับเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเอามาถ่ายบรรยากาศธรรมชาติเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผมก็ อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมแจ้งเตือนก็รอรอรับชมคลิปใหม่ๆครับผมคลิปหน้า ก็เจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย